จินตนาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสวยไหมคะ สวยค่ะ ดิฉันชื่อคุณนายนะคะผู้ไปโอกาหูปาริสาค่ะตบมือให้คุณปาริสาด้วยค่ะ
ถูกไหมคือผู้แนะนำเขาถูกไหมคะถูกไหมคะ
เขายกตัวอย่าง
อ๋อ ได้ได้
ไม่มีค่ะ
อ๋อได้ได้ไม่เป็นไร
ค่ะไม่เป็นไร
ดีนะดีนะดีนะ เออ สวยไหมคะเรียกเสียงมาแล้วนะได้แล้วนี่แหละไคลแม็กซ์ของการเปิดตัวต้องการแค่ตรงนี้แหละให้คนเขาสนใจเราไปกับเราเฮฮาไปกับเราแค่นั้นเองเป้าหมาย ทำยังไงก็ได้ให้คนอย่างเงี้ยแค่คำหนึ่งคำบางทีพอเพียงพอเลยถูกไหมแค่คำคำเดียวแค่ก็พอที่สุดแล้วโอเค
ไม่มีทางเลือก
ครับ
หนีไม่รอด
ก่อนที่จะออกมานะคะก็ถือว่าเป็นตัวอย่าง สุดท้ายสำหรับคนที่ดูมาตั้งแต่แรกคนใหม่จะได้รู้ นะคะตอนนี้ก็คือรอบของการแสดงการเปิดตัวนะคะเดี๋ยวหลังจากที่พิธีกรกล่าวเชิญแล้วคุณต้องวิ่งออกมาทำตัวให้ รู้สึกน่าสนใจ นะคะดูเขาเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นต้องทำให้ดีๆนะน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาจะได้ทำตามได้
ชีวิตเขาฝากไว้กับคุณ
คุณบอลชื่ออะไร นภาพัฒน์ จันทมน และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณณภาพัฒน์จันทมนค่ะ
ไม่ดัง มันไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เอาใหม่เมื่อกี้นี้จะบอกเหมือนกันไม่ได้ยินเลย